บรรยากาศรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆภายในงานนะครับวันนี้ ที่ตลาดค่ายเฉลยศึกนะครับ ท่านไหนที่มาไม่ถูกนะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับนั่นแหละ อยู่ตรงสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยครับ เตรียมนะครับตอนนี้อุปกรณ์ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมจะ set up นะครับระบบเสียงนะครับคอนเสิร์ตเสกโลโซกันคืนนี้นะครับ เครื่องก็เป็นของทีมงาน จักรจันทร์นะครับ อุทัยนะครับเสี่ยเบิร์ดเสี่ยนะนะครับ เดี๋ยววงนะครับเดี๋ยววงของโลโซจะมา set up ตอน บ่าย 3นะครับซาวก็พี่ชัยนั่นแหละนะครับ วันนี้ตู้โลนะครับ ตู้โลข้างละ9ใบนะครับใบละ2ดอกนะครับ มีถ่ายแขวนข้างละ10ใบ ขุมพลังในวันนี้นะครับ ขุมพลังในวันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ WM นะครับวันนี้รับหน้าที่ขับโลก่อนนะครับเพราะว่าเครื่อง ที่ขับมิดไฮที่ทางทีมงานจักรจันทร์สั่งไว้นะครับ <laughs> เรายัง ไม่พร้อมส่งนะครับ ไม่พร้อมส่งนะครับเร่งสุดๆแล้วนะครับไม่ทันจริงๆนะครับ วันนี้ก็เลยขับโลไปก่อนนะครับ รับหน้าที่ขับโลโดย WM 12,000นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับผม เป็นบรรยากาศโดยรอบงานนะครับ วันนี้ผมก็2งานนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่ต้องไปเขาขุงแล้วนะครับงานบ้านพี่จงนะครับ เดี๋ยวสักครู่ก็ต้องไปแล้วนะครับ เดือดแน่นอนครับวันนี้ นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวพักไลฟ์ไว้นะครับเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวรอวง sound check เรามา พบกันอีกรอบเรามาฟังกันนะครับ